สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนิคกี้สายฮาครับ เรากำลัง
ใช่
ยกเครื่องขึ้นรถครับ พรุ่งนี้เรามีงาน อยู่ที่อำเภอลำดวนครับ เสร็จกล้องฮะ ยกชุดซอสยกลังนะฮะ
ว่าจะไปเจอสาครับแต่
เจส
เราไปชุดมินิครับพรุ่งนี้ไปชุด
ไปเจสาว
2x3 ครับงานในโดมฮะเป็นงาน เกษียณครับผมเล่นอิเล็กโทนนะฮะพวกนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนิคกี้สายฮาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Rack Power ครับ PV13 ทั้ง4แท่นนะ กล้องอันนี้เอา ไอ้นั้นมาแล้วบอก Microtech 4 Channel ดูแล้วใช่ไหม
ไปอยู่กับ PV5 ไอตัวหลังสุดท้าย
นั่นแหละ
ก็มันไง
อ๋อ
ถึงจะอ้อนล่ะ
ปลาปลาปลา โกน
อันนี้เป็นชุดมัลติคอครับ ต่อไปมอนิเตอร์ครับผมเอารถลงข้างล่างเลยไหม
ก็เอาหัวทิ่มไปนู่นเลยเนี่ย
ฮะ
เอาตูดพอดีทาง slope ลงเอารถลงสุดเลยอ่ะ แล้วเปิดไฟทิ้งไว้อันเดียวเรา
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอา
ชุดเล็ก
ตู้เบสไป2เอาตู้กลางไป3ครับชุด 2x3
เป็นนักข่าวเลยนะ
เดี๋ยวผมพาไปชมตอนยกตู้ขึ้นต่อไปฮะ
หนักข่าวอีกแล้ว
ต่อไปเรายกชุด ตู้ เบสขึ้นครับตู้กลางเอา15ไป2ใบ
เอาอันนั้น
ฮะ นี่มอนิเตอร์เนี่ยเอา15 2
ไม่ถามว่าตัวไหนครับ
หนูอยู่ข้างในหนู
ตัวขาดอีกอ่ะ
ไม่มี
เอา
ตัวขาดอยู่ข้างใน
บอก
เหลม
ตัวที่เปิดร้องเพลงวันนั้นเรา
อยู่ข้างใน
เอาตัวไหนไป
นี่2อันนี้2อัน ตัวนี้เป็นตู้เราทำเองครับ ได้มาจากเมี่ยงมิวสิกตัวนี้
กล้าพูดว่าเราทำ
มอนิเตอร์
เอายังพูด
เรา
มุมที่
กำลังยกเครื่องขึ้นรถครับเราไปชุดเล็กครับชุดมินิ 2x3 ตั้งงั้น ไหนดูหน่อย อย่างนั้นเลยถูกแล้ว เอา นั่นแหละ ไม่เอาไอ้หน้าให้มันชิดอย่างนั้นอ่ะกระเทิบอีกข้าง ไม่อย่างนั้นเลยถูกแล้วอย่างนั้นเลยให้แต่มันตรงอย่างนั้นเลย2อันเอง เป็นตู้มอนิเตอร์ครับ
ไปสอง
ยกโดย อาจารย์บอลครับ ใส่ชุด
เอาอีกแล้ว
นักเรียนครับลูกเสือชาวบ้านครับ
ติดต่อขึ้นเสียงแมวสาวได้
นี่ครับ อาจารย์สันนะยก
น่าจะออกเหมือนเดิม
ตู้ของยูโรเทคครับเป็น
ใส่แบบเหมือนเดิมอ่ะ
ยูโรดอก12ครับ
แล้วก็กลับตู้อ่ะเนาะ
แหลม 440อย่างนั้นเลยเรียงกันนะเหมือนเมื่อกี้อ่ะ ไปดูอาจารย์กล้องเดี๋ยวอาจารย์กล้องจัดให้ดู
เป็นโล
ไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นตู้เบสออเดอร์4ครับ12ใบครับ เดี๋ยวเรา ช่วงออกพรรษานะฮะเดี๋ยว หาตังค์ได้ เผื่อจะได้ค่าละ12ครับ กลางเรา16ใบครับเป็น ดอก15 BM 300ครับแล้วก็ แหลมจะเป็น คอม50ครับของ NPE ฮะ
กินป้าด้านนั้นแน่บึ้นให้ ด้านกินสิ
6ล้อเราเพิ่งมาจากขนดินมาขี้ครับ พอดีมีงานเครื่องเสียงก็ไปงานเครื่องเสียงก่อนครับ หาตังใจค่างวดก่อนครับช่วงนี้ เนื่องจากโควิดครับ ดอก12 2แล้วเนาะ ตู้กลาง6
ก็6เบส4
มาเอาตู้เบสขึ้นก่อนบอกกลางใส่ไม่ได้
แหวน
มอนิเตอร์ไม่เรียงต่อกันตรงนี้แล้วใส่ตรงนั้นเนาะ
ก็สายให้มันรัดอยู่วันหนึ่ง
มันก็เคลื่อนแล้วทำไมใส่ตรงนั้น
เฮ้ยตรงนั้นก็ได้
ไม่เถียง
ข้างบนนั้นก็ใส่ลังได้อีกตั้งเยอะพอดี
พูดอันนี้ก็ไว้ใส่ลังก็ได้
เอาเบสไปก่อน
เบรกขึ้นก่อน
ไปยกตู้เบสขึ้นนะครับ
ใครจะยก
ยกเดียวก็ได้ไหม ยกโชว์ตู้เบ
เดี๋ยวอาจารย์กล้องจะขึ้นลงขึ้นลงฮะ
ส อะไรกันครับเนี่ย ข้างล่าง
เขาเป็นทีมครับนักกีฬาใส่เสื้อเป็นทีม
ทำชุดทีมด้วยว่ะ
ทีมงานนิคอินเตอร์กรุ๊ปนะครับ ยก ตู้ออเดอร์4เราเอา low ไป4ใบครับแล้วก็ เสียงกลางไป6ใบครับเป็นชุด2x3 ในหอประชุมนะโอ้ไม่ใช่ในหอประชุมนะเป็นในโดมเราจะเน้นเสียงกลางฮะเราจะ เอาเสียงที่ชัดนะเบสเราไม่เน้นนะนี่เบสเราจะเอานุ่มๆฮะ ฟังแบบสบายๆครับงานครูเกษียณครับ
ปูพื้นจีได้กับพื้น
พบกับเหมิงอิเล็กโทนแล้วก็ น้องเหมยแล้วก็น้องตอมแต้มแล้วก็ไอดินถิ่นเมืองช้างนะครับพรุ่งนี้เป็นชุดอิเล็กโทนนะ
เชิญไหมไม่ต้องเชิญหรอก
ปูพื้นก็ได้ เดินไหม ปูพื้นไปเลยใครสี่ใบอ่ะ
ฮะ พื้นก็ได้
เชิญอยู่ปะ
ไว้ข้างล่างก็ได้แล้วก็กลางวาง ข้างบน
ข้างล่างไม่มีหมู
ขออภัยครับกล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่
เอาว่าโดนแล้ว
เออมันอยู่อย่างนั้นแหละ เออมันห่างอย่างนั้นแหละไม่ให้ชิดหรอก
เอาแล้วไม่เก็บ
ขอให้แต่แล้ว
เอาตัวนี้แหละ
ตัวกลาง 1 2 3 4 5 6ฝั่งนี้พอดี
นักหักอยู่ฝั่ง
ฮะ
ไหมจะเอานักหักไปแล้ว ต้องสั่งเลย
อันไหนก็ได้
ไม่เอาช่าง
ไปข้างล่างหรือเทิร์นข้างบน
ข้างบนเรียง3 3
3 3 เอง
เนี่ยเสียงกลางตู้ละดอกครับเบรกใบเดียวเบรกคนละใบสบายครับผม เป็นกลางของซันแบ็กครับเป็นคนตีตู้
หนึ่งวันอาทิตย์
ชมพู
สีแดง
จันสันเบรกคนเดียวครับ
สีขาว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่องนิคกี้สายฮาครับ วันนี้เราก็ ยกตู้
มันดีเหมือนเนาะ
เนี่ยเรากำลังขึ้นตู้เบสครับ ตอนนี้พ่อตาผมมาจากหานกครับ
มึงเชื่อไปไหนเนี่ย
นี่ครับผมบัวนกกระจาบได้1,000 กว่าตัว
ว่าไปสุดหน่อยพี่จะคนบอกอย่างไร
นี่ครับผมเป็น ชุด power เราครับ ทีมงานนิคอินเตอร์กรุ๊ปนะครับผม นิคอินเตอร์กรุ๊ป ต้องมีสติกเกอร์สีเหลืองนะครับผมนี่ครับ NICK ครับ นิคอินเตอร์กรุ๊ปครับ หรือว่านิคอินเตอร์กรุ๊ป ลิทชาแนลครับผม
ถ้าของปลอมจะแลบลิ้นไม่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องนิคกี้สายฮาครับผม ครบยัง
ย่างดี
อีกใบ
ตู้นึง
นี่ครับ เอาไปชุดมินิครับก็ของไม่เต็มรถครับ เดี๋ยวช่วงออกพรรษาครับเรามีงานเดี๋ยวผม จะทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเรื่อยๆครับโอ้อาจารย์บอล ลูกเสือครับ
ลูกผู้ใหญ่ครับ ทำไมครับ
กินดอก
หมดแล้ว
เดี๋ยว พากันรัดสตรี
ว่าแต่รักใช่
ขาไม้เอาไปสัก3 อัน ไปดู รัดสตรีจัดสายครับ
อยู่ไหน เนี่ยเอาหนึ่ง
อันนี้ไม่ต้องเอาไป อันนี้เป็นชุดสายไฟ
เอาอันดีวะ
เรื่องเอาอันดีๆอ่ะ
อะไรไม่ดี
เอา 3อัน
ของบู
เอาไม้วางไหม
สันแบกสาย ชุดสายแจ็คอะ โอ้
นี่
มีแนวถอนอ่ะ ฮะ เราจัดระบบกันแล้วนะครับไปชุดมินิฮะ
เป็นไงบ่
โอเค3อันแล้ว
เอาเต็นท์ไปด้วยไหม
นี่อันนี้ดีไหม
ฮะ
ไม่ต้องเอาหรอกมั้งอยู่ในโดม
พี่อันนี้ดีนี่ไหม
เอาไปเผื่อ ตอนกลางคืนฝนมันตก
ภาษาไทยดี ฮะ
ไม่เอาอันใหม่
ไม่มีหมดยัง เนี่ยมันแค่นี้
ตัวนี้เป็นตู้ที่เหลือครับผม
ไปเต้น
เอาเต็นท์สักใบหนึ่งก็ได้นะเหลือสอง
นะ
ไปก็ได้คุมก็เป็นนี่ เวลาฝนตกเวลาเรา
ไม่เป็น
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่องนิกกี้สายฮาครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูกัน
ดีเลย
มุมมันเอาไหมตัวเนี้ยดิฮัลโหลฮัลโหลตัวเนี้ยดีมั้ย
เรื่อยๆนะครับผมนะฮะ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ
ไปเอาเป็นดู
สวัสดีครับ
เอ๊ะ
มุม
นะ